In the front. สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาดู
ซุปเปอร์มาร์
ร้านรกแกะนะคะ มาร้านรกแกะนะคะที่แอสเบอร์ตันนะคะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะ หรืออะไรเงี้ย ร้านนี้เป็นร้านใหญ่นะคะ คนไทยทัวร์อะไรเงี้ย เวลาเขามาเนี่ย เขาก็จะมาที่ร้านนี้กันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนะคะ ว่าร้านเขาเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ
ปูพี่จิก
นี่นะคะ แม่พามาร้านเนี่ย you see มัน $45
30% off.
I said if you buy like this just done just get the one. นี่นะคะ นี่แม่มาซื้อครีม ที่นี่คือร้านครีมรกแกะนะคะ นี่นะคะ มีเซรั่มมีอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าแม่ไม่ใช้เซรั่มนะคะ เพราะว่ามันแพงจ้ะมันแพง
Oh, that'll be good. Beeswax lip balm. Oh, yeah.
What's that? Serum or Can you hold theนี่ camera for me?
Bee wax lip balm.
Lip balm? I don't like, don't want lip balm. Test the lip balm. Hi, Tony.
Lanolin hair tonic. Yeah, for your hair. Maybe I should get some for my hair.
No, you don't need it.
Yeah, I don't need it.
Where the Peter? Oh, นี่ไง this one Peter buy for me, Robin. Yeah. นี่นะคะ แม่เคยใช้ตัวนี้ดูราคาก่อนนะจ๊ะ มันเป็นเซรั่มนะคะ เพื่อนลุงซื้อมาให้2กล่อง ดีมาก แต่ว่ามันแพงมาก <laughs> I said your friend buy for me this one.
What'd you say? Yeah.
มีสบู่ออยเลย
เนี่ยนะมันเป็นเซรั่มนะเนี่ย
ป๊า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 
ในกล่องจะมีสามขวดนะคะ อยู่ในนี้ อันนี้แม่เคยใช้แล้วดีมาก แต่ราคาค่อนข้างสูง one pack for tea นะคะ นี่ลูกสาวเจอลูกสาว
It's 140.
No, don't want it.
21, 21, 21, 61, 63. So,
ไม่มาเอาเฉลี่ย
147.
Hmm?
ไม่เอานี่
I think you get both.
No, I gotta have another one, Robin. นี่เป็น oil นี่นะคะ เขาก็จะมีครีมแบบเนี้ยเนี่ยตัวนี้ก็เป็น oil แต่ตัวนี้แม่ไม่เคยใช้
ถ้าอยากเอาอันเล็กก็
ร้านนี้คือร้านรกแกะนะคะ ครีมรกแกะอยู่นิวซีแลนด์
ทุกอย่างลูกแกะนะคะร้านนี้
ทำจากรกแกะนะคะ
ใช่นี่ค่ะมีอีกนะคะ
อันนี้คือสบู่ Goat
จะขอนมได้ก่อน
milk อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร มันไม่ใช่แกะ มันเป็นตัวอะไรอะตัว goat ตัว goat
จะหอมเลยเนาะ
ตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้เป็นล้างหน้าได้ อันนี้ soap นะคะ soap
So ถ้ามันโดนน้ำมันก็จะ ละลายอยู่ในนี้นะ
นี่นะคะเห็นไหมมีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะ <laughs> ครีมรกแกะ ครีมรกแกะสูตร advance เห็นไหมจ๊ะ
ครีม
คือคนไทยหรือใครมาใครไปใครมาที่เนี่ย เขาก็จะมาซื้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นรกแกะ ตัวนี้นะคะ 45 อันนี้คือเขากำลังลดเยอะมากเลยนะ เพราะว่า ร้านมันไม่มีคนเข้ามันเป็นโควิด เขาก็เลยต้องอันนี้หน่อย Use for remove มา makeup อ๋อ this one good use for remove makeup
Oh yeah. Mm.
Without how many per one? No, six bottom เนี่ย 45 45 get one อ๋อ
Yeah. Okay.
makeup
Mommy have to help you hold.
Yeah, she will, won't she?
Maybe Mommy need trolley.
Mummy will have to help you pay.
นี่นะคะ คนไทยชอบซื้อเนี่ย มีภาษาไทยด้วยนะคะครีมรกแกะสูตร advance นี่ต้องแบบว่า เป็นของคนไทยแน่นอน
Why is it grass?
<laughs> ไทยชอบซื้ออันนี้คนไทยชอบซื้อนะ
I have a backpack have these. Can I that?
ตัวนี้น่าจะราคาสูงอยู่
แม่
ตัวนี้ทำจากผึ้งนะ bee ทำมาจากผึ้ง
จะขอดมได้ก่อน
มี
ขอดมค่ะ
venom
ขอดมนะขอดมค่ะ
แล้วเดี๋ยวไม่กินลูก อาจ้ะนี่นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ข้างหลัง
75, 75,
75 75 ดอลตอนนี้ how many percent off
30% off.
เขาบอก 30% off นะ
So,
30% off
Mama, can you see my hand?
yep.
เขาไม่ได้ขายแต่ครีมนะคะ เขาขายผลิตภัณฑ์รกแกะ
เขาค่ะเขาอาจ
เขาขายเสื้อผ้าด้วยนะ
ใช่ค่ะเสื้อผ้าก็อาจทำจากอัมปีหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ
เสื้อผ้าที่นี่เป็นของพวกมาริโน่นะคะที่เขาทำจาก ขนอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะแพงนะคะ
นี่น่าอุ่นนะคะ
เนี่ยเป็นมาริโน่
หนุ่ม อุ่นนะคะ
แพงนะจ๊ะ
มันมีชีสด้วย
มาริโน่นี่ what the animal
Sheep.
อ๋อ sheep นะคะ แกะนะคะเขาทำจากขนแกะนะคะเนี่ย
Oh, this one even.
Is that merino or is it
Yeah, merino
This one even nice. แม่มาดูนี่สิ
นี่เป็นของมาริโน่นะมาริโน่นี่ทำ จาก
merino and possum's fur? Possum fur as well.
มาดูสิแม่มาดูนี่สินี่
Possums.
ค่อนข้างจะราคา
มันดู
You like that?
สูงที่นี่เนาะ ตัวนี้แต่ มันแพงไปค่ะ แม่ไม่ใส่ เสียดายสตังค์ นี่นะคะแม่พาดู ของที่นี่นะจ๊ะ
มันบอกมีรองเท้าค่ะ
นี่นะคะ ที่นี่ก็มีนี่เขาเรียกพรมนะคะ พรมจากตัวอะไรนะเนี่ย มันเป็นแกะคอยาวอะแม่ไม่รู้เขาเรียกว่าตัวอะไร
แม่ก็ไปขี่ได้ก่อนจะไปขี่นั่นได้ก่อน
นี่นะ อย่างนิ่มนะจ๊ะอย่างนิ่ม
แม่
เป็นพรมนะคะ
แม่จะไปขี่นั่น
ไปได้เปิดมือขี่ไปขี่ข้างบนได้จะได้ออก
มีแต่
นี่นะคะเป็นพรมมีพรมหมีแพนด้าด้วยนะ
เพนด้าเพนด้า
<laughs> อ่ะเกียวเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่หน่อยหันหน้ามา
อยากได้
นี่นะมีพรมหมีแพนด้าด้วยนะจ๊ะ
อยากได้
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
โอ้หนูมาอยากได้
ไม่แน่ใจว่าเขามีราคาติดให้ไหม ดูนะคะ
อุ้ยนั่นนะคะ
นิ่มมากค่ะนิ่มนิ่มมากทำจากรกแกะทำจากแกะขนแกะ
ทุกอย่างทำจากแกะได้นะคะ
Pretty good eh Panda you see?
Yeah. Yeah. Made from alpaca. That's nice, isn't it?
What's it called ก็
Alpaca.
Alpaca นะคะ
Yeah,
เขาเรียก alpaca เนี่ย
alpaca there.
ลูกเด็เนี่ย
Yeah.
ตัวนี้นะเนี่ยเห็นไหม
There is.
I like this panda carpet.
เป็นไงคะ
You like this panda carpet, do you? Ah.
Yes, it's nice and soft.
Mm.
Yeah, very soft.
Mm.
Papa gonna buy for mommy?
How much is it?
Don't know.
Ah, you have to ask.
ราคา
It's too expensive.
We'll have to go and ask.
Too expensive I think.
It's big, isn't it?
Yeah, and read some toys.
3,000 3,088.
Oh, I suppose we could probably manage that.
Holy mackerel. 3,088 บาทนะ คะ
In about 100 years' time.
<laughs> ราคาตัวนี้คือ 3,000 นะคะ 3,088 บาทเอาไปคูณ
แพงมากเลยค่ะ
ไทยบาท 20
Yeah. You
แพงมาก
เอา 3,000 ไปคูณ20
multiply by 20.
นะคะ ดูนะคะว่าราคามันจะเท่าไหร่ตัวแพนด้าเนี่ย <laughs> แต่มันผืนใหญ่อยู่นะจ๊ะ ไปค่ะ เดินดูกัน เขาขายพรมเยอะมากนะคะเนี่ย
ป๊าป๊า
พรม
It's about 80,000 baht, isn't it? It's about 80,000, no, 800,000 baht.
Papa, look over there.
What am I looking at?
That thing is a hat. It's Christmas hat.
นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ
Mm. Oh, no, 80,000. 80,000 baht.
โอเคถ่ายรูปกัน Yeah, like that. Looking for the camera. Yeah, smile. Yeah, good.
ตัวนี้คือของเล่นไง
เขาขายเยอะนะจ๊ะเขาไม่ได้ขายแค่ดีผ้าห่มด้วยนะคะเนี่ย
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ขายเยอะ แกมาถ่ายรูปกับแมงนี่
อันนี้น่ารักอ่ะ
Robin, can you take photo me and the monkey with your camera, please? Put it down in here.
With my camera.
นี่นะคะ ตัวนี้นะคะทำมาจากตัวนี้นะคะ ขนของมัน L what the call ก็ L
Alpaca.
Alpaca
Ooh, nice thing.
ใครไปใครมาเนี่ยถ้าจะมาซื้อรกแกะ คือเขาไม่ทัวร์ลงนะคะร้านนี้เป็นร้านคนจีน ทัวร์จะมาลงตลอดเวลานะคะเพื่อมาซื้อพวกรกแกะพวกของพวกนี้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าราคา พอตัวนะคะ ราคาพอตัวเหมือนกัน นี่นะคะ ราคาเขาผ้าห่มเขาผืนละ388นะคะ
อันนี้นะครับกูแม่
Double Queen size and King size นะคะ King size นี่ก็จะใหญ่ Queen ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
นี่นะคะก็
เออนะคะ เนี่ย I like this one Robin. Hey, quite very good.
โอ้โหแพงอยู่นะ
อันนี้พรมนะคะเนี่ย
อย่าแพงอยู่นะแม่ มันมี
ตัวนี้คือพรม
สอง
เสื้อผู้หญิงนะทำจากมาริโน ข้างหลังนี้เขามีสวนด้วยนะคะเขาสวนwhat they call the flower this one Robin, the blue, the pink, the purple one.
Lavender.
เออเขามีทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ แต่วันนี้ฝนตกแม่เอาพาออกไปไม่ได้ นี่เขาก็จะปั้นแมงแกะแมงเกอะไว้นะจ๊ะ
แม่ แม่นี่กี่บาทอะมันมี
แม่เคยซื้อไปให้ตัวแล้วไอตัวที่เป็นแกะน่ะ แม่มาซื้อแล้ว
อยู่ไหน
นี่นะคะแกะ
ก็จับมาได้
<laughs> แกะมันยืนถ่ายหูปกับแกะ
อยู่กันไหนน่ะฮะ
ที่มันเป็นกระเป๋าเป้เปอะได้อะเป็นแกะอะนี่แหละแม่ซื้อจากที่นี่แหละ
ตัวไม่เห็นจะมีเลยไม่ได้แพงกินไม่ใส่วันนี้นะ
มาซื้อแล้วไหนหันหน้ามายิ้มสวยๆหันหน้ามายิ้มสวยๆนางอยากได้นะแม่ไม่ซื้อให้
ลูกมาเอามาคืนก็ได้
นี่นะคะ แมงกีวี <laughs> นกกีวี เป็นตุ๊กตาเขาขายที่นี่18 ดอล
อันนี้กี่บาทแม่นี่กี่บาท
น่าจะ 18 ดอล
Just about need a trolley.
Just broadcasting, is it?
ไม่เห็นหรือยัง
Nah, for YouTube.
International.
วัน นี้
For YouTube.
Yeah, I do YouTube.
Okay. Are you YouTuber?
แม่
Yeah.
Yeah.
แม่มิ
<laughs>
อันนี้เป็น ผ้าเช็ดเท้านะคะ
Oh, another Thai in Ashburton.
แม่นี่แพงก่อ
Yeah. Oh, quite a few.
Oh, okay.
คะ
Yeah, quite
แม่นี่แพง
Oh, quite a good Thai community in Ashburton, babe.
ก่อ
Maybe we should move back to Ashburton.
No.
<laughs>
อันนี้แพงก่อ
<laughs>
Oh, we even have a Thai restaurant here.
ก็ ถามแม่
Yeah, I know. Yeah, John Thai.
Yeah, we come anytime.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Thai restaurant and Japan restaurant.
Yeah, well, the Japanese one's been so.
ก่อ
Yeah.
You
พรมเช็ดเท้าลูกแกะ
Well, they had a Filipino teppanyaki chef, and he
make sure.
เขาก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างขายนะ
was good, but wasn't as good as what it used to be.
หลายสิ่งหลายอย่างคร
น่ารัก
Because they used to have Thai chefs in
ี ม
ทุกอย่าง
หมวกเมิก
Yeah, Thai chef.
ทุกอย่างมันน่ารักหนูถึงอยากได้นะอย่างแม่ไม่ซื้อให้เรา
Well, the restaurant it's on come.
แกะลูกสาวอยากได้แกะค่ะ ลูกสาวอยากได้แกะ
แกะอยู่นี่
I think next time when you pass here
เป็นแกะหมอน
around lunchtime from Thursday to Saturday, you can pop in for.
แกะหมอน ข้างในจะเป็น หมอน
Oh,
อย่างนี้
where can I park my milk tanker?
ข้างในจะเป็นหมอน
<laughs> Do you own a milk tanker?
I drive a milk tanker, yeah. Oh,
Plenty of space.
plenty of space. Bring it in here.
Yeah.
<laughs>
ตุ๊กตานะ
That the other restaurant cannot do, isn't it?
ตุ๊กตาเยอะ
No.
ตุ๊กตา แกะ
We can provide you,
มันนุ่ม
probably you can park
มันนุ่มมากเลยนะคะ
10 milk tanker here.
แม่ไปซื้อให้
<laughs>
No problem.
18 ดอลนะคะ
Are you going to give Fonterra drivers a discount?
เธอต้องถามป๊า ป๊าเธอ เธอจะถามแม่ไม่ได้ ทำจากรังผึ้งเป็นวิตามินนะคะเนี่ยตัวนี้แม่ก็ใช้ดีนะคะ
But I don't think it's enough to cover
เป็นคล้ายๆคอลลาเจน จากน้ำผึ้งนะคะ
ดูสิ
the cost.
ถ้าพี่ทำ อย่างแค่นี้มันต้อง
Yeah, but who will be the buyer?
Well, no, they still
นิดนะ
98 ดอลนะ
I mean,
Royal Jelly
I mean, the demand gong.
because of a few farms,
นี่นะคะนี่ก็เป็นพวกวิตามินนะคะ
it gives them more time to produce the high quality,
นี่โอเมก้า 3นะคะเนี่ย ตัวนี้โอเมก้า 3 คือ fish oil นี่ค่ะ fish oil โอเมก้า
high value products that they use, like Nestle buy and your chocolate manufacturers buy and things like that.
3
They're making more of that because they've got time to do it.
โอเมก้า3นะคะคือที่นี่อ่ะพวกวิตามินพวกนี้ค่ะ
But it means that we have to wait in the queue to get our loaf to get down and make it.
หาซื้อได้ ง่ายค่ะหาซื้อได้ง่ายเราไม่จำเป็นก็ได้ เพราะพวกปลาทะเลน้ำลึกนี่มีเยอะ
Yeah,
I mean, we're 16 thing too. What's that there in that box?
นี่นะคะ
Is that one of these?
คือโซนตรงนี้อะ
yeah, sample how we can take it so you can carry away.
โซนตรงนี้จะ เป็นวิตามินนะ
After we shrink it, that's how you take it.
เป็นวิตามิน
You don't take it away like this.
Mm. Oh, very good.
อันนี้ก็
You pack it like that.
We take it for you. If you are
Ah,
อันนี้ก็เป็นกีวีนะคะเนี่ย
from,
and you put it in the box like that?
กีวีแห้ง
we put that into a vacuum bag and
อร่อยไหม อ่ะ
คีบาสกีวีแห้ง
and then
เราไม่ต้องซื้อกีวีแห้งนะเพราะเราอยู่ที่นิวซีแลนด์
อะไรอ่ะ
we had I think we moved to here
นี่คืออะไร
นี่นะคะเนี่ยอาเกลมาท้ายตัวนี้น้ำผึ้ง
around 2003.
Oh, okay.
ตัวนี้ตัวทาย
We were in front before,
ได้นะคะ
but however the place was too
Oh, okay.
น้ำผึ้งนะคะ
small for
ตัวนี้
So yeah, that's Farmer's Corner, is that?
อันนี้คืออย่างอ่ะ
ไว้กินแก้ไอนะ
we found out was in the corner of Havelock Street and
ลูกอม
Yeah. I used to work
กินแก้ไอนะจ๊ะ กินจากน้ำผึ้งได้เดี๋ยวแม่จะ
on the ground floor. The guy called Sally Cochran Sally's room.
แกะให้เกลกินนะคะเดี๋ยวแม่แกะให้เกลชิม
He opened up this
อร่อย
sort of thing, the tourist side of things, and
Yeah, the original owner of Farmer Corner.
yeah, off front.
His name is John Mackenzie.
That's right,
เป็นลูกอมทำจากน้ำผึ้ง
yeah.
เป็นลูกอมทำจากน้ำผึ้งนะคะ
And he sold the business to
เราก็เอาไปราคาเขาลดทุกอย่างเราก็เอาไปสัก2
Oh, okay.
แพ็คแล้วกันเนาะ
And so your boss, did he build this place or did John Mackenzie build it?
Yeah, no, he built this place.
ไว้ไปอมค่ะ
He built it.
Yeah.
อร่อย
Yeah,
นี่นะ
The corner was the real estate for
ตัวนี้ 200 กว่านะจ๊ะ
Hastings and Flat.
Hastings McLeod, yeah.
ตัวแบบ
ทำ จากอาเกลกะกำ2
And over the railway, Peter King.
ลูกอมนี่
That's right,
อันนี้ตัวนี้200 กว่าบาทนะจ๊ะ200 กว่าดอล
Yeah. Like I say, I was born and bred in
Oh, okay.
I grew up there.
So John Mackenzie is also from Ashburton.
Yeah.
ตัวนี้ก็ทำมาจากกวาง
So everybody knows everybody.
เวเนสันนะจ๊ะ
Yeah.
เป็น วิตามินซะส่วนใหญ่
Only because I
รสเด็กก็กินได้นะ
ล้ำกว่าแค่ว่า
And I worked before that, I worked, no, after that, I went from there to
อร่อย อันนี้หน่อย เลย
น้องเกล อร่อยไหมคะ
Murray Street, which is around where,
อร่อยค่ะ
เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งสด
Westpac is now. Well, it's actually where the New Life, or oh, it's not the New Life now, it's what's Millie's Bar.
ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะอุดหนุนเขาได้นะช่วงนี้เขานี่เห็นไหม
Worked around there, selling furniture,
เขาจะมีสวนลาเวนเดอร์อยู่ข้างหลัง
carpet and drapes and that sort of stuff.
ช่วงนี้เขาเงียบนะ
And then I left there and I went to Russell's Cup.
เงียบมาก
The first place I was in
ถ้าทุกคนมาร้านนี้นะคะ ก็จะเห็นของมี ประโยชน์นะคะ
worked for the Somerset, which was on the other corner.
ใช่ค่ะ
You know where Somerset
ก็พาเด็กมานะคะเหม็นหนูนะคะ
Grocer is?
อยากได้ไหนอยากได้นั้น
So that used to be a hotel
นะคะ
and I worked there for
ทำไม แม่
a couple of years. I looked after the bottle store and I helped out in the pub and bar. And it was the place to be on a Friday night.
ซื้อครีมมาซื้อได้นะแต่ว่าซื้อ
Every Friday night, the bar was packed, the
เขาเรียกอะไรอะ
packed. You could hardly walk out
ซื้อเสื้อผ้านี่ไม่ไหวค่ะมันแพง
behind the you know.
เพราะทำมาจากมารีโน่คน
And
จีนนะคะเป็นเจ้าของร้านที่นี่
I used to do that to pick up glasses. I'd walk out from behind
ใช่ค่ะนุ่ม
นี่นะคะร้านเขา
the tray
นะคะ อันนี้นุ่มแต่ว่าหนูชอบ
pick up glasses, and I couldn't get back through the crowd.
แพนด้าเพราะมัน นุ่มอ่ะ
I'd have to go out the front door and walk round the street and come back in to get back into
ใช่ไหม แม่ ทุกคนเห็นแหวนหนูไหมคะ
behind the bar.
โซนนู้นก็เป็นโซน เครื่องสำอาง
So yeah, worked there, and then I went down to the MSA. You know where the MSA is?
Yeah, MSA.
You remember there?
Yeah. MSA was built later, isn't it? Oh,
Huh?
MSA was built later.
ทุกคนเห็น แหวนหนูไหมคะมาตรงนี้เลยค่ะ
When I first came here, MSA wasn't there.
ทุกคนเห็นแหวนชมพูหนูไหม
Yeah, no, MSA's been there for a long time.
คะ ดู
But
Oh, they
เลย ค่ะเห็นแหวนหนูไหมคะ
the piece where they're doing in the front on Burnett Street, that's the old
เห็นไหมคะ
ลูกสาวก็ชอบพรมนะ
pub.
จ๊ะ
Oh, okay.
Yeah, and
ซื้อพรมไม่ผ่านนะคะไม่มีส
that was built
The one on Randolph is a new block.
ตังค์แพง
because
คนจีนเป็นเจ้าของ
Ashburton used to be dry.
หนูชอบแพนด้า
สามีตอนนี้กำลังคุยแบบถูกอกถูกใจติดอกติดใจกันนะคะ
It started in 1890 something, 93 or something, 1893 I think the MSA started.
อันนี้เป็นนมนะคะ เนี่ย
It's got what they call a Queen's Charter.
นมแปะนมแปะ
So even the licensing authorities can't take their charter off them.
35 ดอล
Yeah. Yeah.
เซรั่มซื้อ2แถม1
You haven't got a cold.
อันนี้แม่ใช้ละมันก็ดีเลยจ้ะมันโคตรจะแพงเลยอะ <laughs> เจ้าแพงไหมมันก็คงไม่แพงว่าตอนนี้เขาลดอยู่ซื้อ2แถม1ตอนนั้นเพื่อนลุงเขาซื้อไปให้จ่ายตังค์แล้วนะจะจ่ายตังค์
Who's that texting me now? Oh, I see.
NZ Post.
มาร้านแบบนี้เราก็จะเสียส ตังค์เยอะนะคะ
Thank you very much.
No.
แต่ว่าของแบบ
Yeah, but if you ever pass here Thursday to Saturday around lunchtime, yeah, you can
แต่ว่า ของดีนะคะ
เสียสตังค์ เยอะ
So what can I get for lunch?
What we have. Yeah.
Are you have any more in the
Yeah.
back there? Can we go to look?
Yeah, of course. It's everybody can have a look.
เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์นะคะ
ยังเป็นหนู
มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วมาแล้วตัวนี้ อันนี้ แกะนะจ๊ะ
We're going to head out very shortly. We're just having a look at the, well, it looks like a goat and doesn't look like an alpaca.
แก้ว แก้ว
<laughs>
นี่นะ He not bite me hey โรบิน
No, they won't bite you. Give them a pat. <laughs>
นี่นะคะแกะนะจ๊ะ
So, yeah, we'll just have a look at the animals at Farmer's Corner and then we'll be on our way. Probably about 5 minutes.
ตรงฝั่งนู้นนะคะมันจะเป็น
Okay, righto.
ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คือดอกมันยังไม่ออกแก้วไปจับก่อนจับก่อน
Bye.
อ้าวเจ้าหัว
Hello there. Ah,
You don't want you touch it.
there you go. How's that, eh? Oh.
นู่นมาอีกสองตัวจะมาอีกสองตัวแดดมาแล้วนะคะแดดมาแล้ว มาอีกสองตัวเขามีตัวคอยาวด้วยนะคะแต่ว่าตัวคอยาวอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้คือข้างหลังนะคะข้างหลังของร้าน
I want to touch you.
เป็นแกะนะ เป็นแกะนะจ๊ะเป็นแกะ
Jump out. Oh,
Ah, look at that.
I think it's a girl.
เดี๋ยวพอหางนะหางมันสวยมันชอบยุบล่ะ ถ้าชิมฮีไล่อยู่สิฮีเทลอยู่สิมันสะบัดหางนะมันชอบ
Yeah, man. Here we go. Scratch your ear for you.
โอเคจ้าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะกับสัตว์น่ารักน่ารักที่นี่แต่ไม่รู้ว่าไอตัวคอยาวมันอยู่ตรงไหน They don't have the alpaca.
No, I can't see the alpaca.
ไม่รู้ตัวคอยาวอยู่ตรงไหนนะคะแต่ตอนนี้คือเราจะไปกันละ มาซื้อครีมเสร็จแล้วนะคะ ปกติเขาจะมีทัวร์มาลงนะคะแต่ตอนนี้คือทัวร์เขา
So cute.
มันเป็นโควิดเนาะไม่มีทัวร์มาลง บรรยากาศดีนะคะ อากาศดีมากตอนนี้คือหลังฝนตกนะคะเนี่ยคือหลังอากาศหลังฝนตก อากาศดีมาก ห้องน้ำเขานะคะเนี่ย ฮัลโหล
Can you carry me?
จับได้นะนางไม่ได้ห่วงให้จับ
Over there, see?
Yeah, I can see it.
Right. Okay.
This one is not cheap เลย
Goat.
Goat
Yeah.
อ๋อตัวนี้เขาเรียก goat แต่แม่ไม่รู้ภาษาไทย goat นี่เขาเรียกแมงอะไรนะ เป็นพันธุ์เดียวกับแกะแต่เขาเรียก goat นะคะเนี่ย